สวัสดีค่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็จะพามาดูโซน มะลิอ่องนะคะ โซนนี้จะเป็น เอ่อ เป็นสวนผลไม้นะคะเราก็เอากล้วยมาลงเป็นพี่เลี้ยงเหมือนกันนะคะ กล้วยมาลงเป็นพี่เลี้ยงก็จะเห็น นี่ อันนี้เป็นพันธุ์ มะลิอ่องที่ซื้อมานะคะเป็นโซนที่เราซื้อพันธุ์มาก็จะให้ดูว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ ออก เครือทุกกอแล้วนะคะทุกคน นี่แหละคือสาเหตุที่ไม่สามารถจะขุดหน่อขายแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้นะคะ เพราะว่ากล้วยของเรากำลังออกเครือทุกกอเลย ถ้าเกิดเราจะขายหน่อคงจะต้องแบ่งโซนเอาไว้นะคะทุกคนสำหรับใครที่ คิดจะ ทำ ขายหน่อด้วยนะคะขายผลด้วยก็แบ่งโซนเอาไว้ละกันค่ะเพราะว่า ถ้าเรามาขุดหน่อตอนที่กล้วยกำลังออกเครือแบบนี้ไม่ดีแน่นอนนะคะ เนี่ยเราก็จะแต่งไว้อ่ะพามาดูนะคะความสมบูรณ์ความสวยงาม ขึ้นอยู่กับแต่ละ ต้น นะคะ อันนี้ที่ใส่ปุ๋ยไปก็คือจะมีปุ๋ยขี้ไก่ ใส่ขี้ไก่ไปขี้ไก่ผสมแกลบ แล้วก็ขี้วัวนะคะที่ใส่ แล้วก็ตอนปลูกรองก้นหลุมก็จะมีถ่านนะคะผงถ่าน แล้วก็ปุ๋ยที่หมัก สูตรแม่โจ้นะคะที่ใส่ไป ก็ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนเผื่อว่าใครที่สนใจนะคะ อยากจะปลูก หรือว่าเป็นมือใหม่ อยากจะทำ นี่ต้นนี้ก็ มะลิอ่องนะคะลูกจะหนาแน่นมากแต่ละเครือก็จะมีประมาณไม่ต่ำกว่า แปดหวีนะคะ ไม่ต่ำกว่าแปดหวี ไล่ๆกันมาเลย เราก็จะตัดหัวปลีออกนะคะเมื่อตัดหัวปลีออกก็จะนับวันนะคะ อย่างที่บอกเนาะเราจะติดป้ายไว้ที่หนึ่งร้อยวันนะคะแต่ว่า ความสมบูรณ์แต่ละต้น ไม่เท่ากันนะคะมากสุดก็คือร้อยวันแต่ถ้าเกิดบางต้นเราดูแล้วประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบวันก็ตัดได้นะคะ แก่กลม ถ้าร้อยวันก็จะมีลูกสุกเลยอะไรเงี้ยนะคะก็ เป็น อีกความรู้นะคะที่จะมาแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆที่ รักที่จะปลูก ต้นกล้วยนะคะ ปลูกกล้วยเอาไว้เป็น อาชีพเสริมหรือว่าเป็นอาชีพหลักก็แล้วแต่นะคะ คนที่เป็นอาชีพหลักนี่คงจะ ศึกษามาเป็นอย่างดีแล้วนะคะ ส่วนเราเนี่ยบอกเลยว่าเราเป็น ปลูกกล้วยเป็นอาชีพเสริม แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้กับ ต้นไม้ของเรา นะคะ เพราะว่าบริเวณนี้เราเรียกว่าเป็นโซนปลูกผลไม้เอาไว้กินนะคะ ก็จะมีทั้งลิ้นจี่ นะคะ ละมุด มะยงชิด มะม่วง นะคะ ชมพู่ ลองกองลางสาด ส้มโอ ขนุน นะคะ เราจะปลูกตามที่เราชอบกินนะคะ อันนี้เป็นโซนที่เราปลูกผลไม้แล้วก็ปลูกกล้วย ไปด้วย ก็จะได้ผลผลิตตรงนี้ก่อน ประมาณ สองสาม ปีนะคะ ก็ยังได้ผลผลิตจากกล้วยบริเวณนี้ เห็นไหมเนี่ยทุกเครือเลยนะคะ ทุกกอเลยที่จะมี ออกเครือแล้ว สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน นี่ให้ดูนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ และตรงนี้เราก็ปลูกทุเรียนเอาไว้เห็นไหมคะ นี่ปลูกทุเรียนไว้หนึ่งต้น แล้วก็ปลูกกล้วยไว้เป็นพี่เลี้ยงให้ร่มเงา นะคะ หลากหลายนะคะ ในส่วนของเราก็ นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เผื่อใครที่คิดอยากจะทำมีพื้นที่แล้วก็ สามารถที่จะ ปลูกในพื้นที่ของเรา นี่เลย สวยงามนะคะ ชื่นใจ แต่เราต้องคอยดูเขานะคะ มาดูบ่อยๆนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่ ทำความสะอาดนะคะ สิ่งที่ตามมาหน้าฝนอย่างนี้ก็จะเป็นตายพลายได้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องคอย คอยดูนะคะ คอยดู ถ้าเกิดมีอาการ เราก็เริ่มแก้ไขเลยนะคะ ทุกต้นนะคะ สมบูรณ์สวยงาม เครือนี้สวยงามมากนะคะสำหรับวันนี้ก็ มีคลิปดีๆมาฝากเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจสวนแสงสิงห์ธุลีของพ่อนะคะ ทางเพจ Facebook YouTube และ TikTok นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ